สวัสดีครับทุกท่านที่กรุณาติดตามข้อมูลข่าวสารระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม 2563 นะครับก็ วันนี้ออกมาจาก ห้องทำงานฮะก็เข้ามาอยู่ ในสวน นะครับก็เป็นวันอาทิตย์พักผ่อนสบายๆก็ยังคิดถึงท่านผู้มีเกียรติเพราะว่าการเลือกตั้งนี้ก็เร่งรัดเข้ามากระชั้นเข้ามาทุกขณะแล้ว ก็เลย เป็นห่วงฮะก็เลยเอาคลิปมาอัดเพื่อที่จะสื่อสารไปให้ผู้ที่จะลงสมัครเลือกตั้งทั้งผู้บริหารแล้วก็สมาชิก สภาท้องถิ่น ของอบจ.นะครับซึ่งตามกำหนดการนะฮะ ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อคลิปก่อนๆหน้านี้พรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคม 2563 เนี่ย คาดว่ากกต.ก็จะประกาศให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดในประเทศไทยทั้ง 76 แห่งเนี่ยคิดว่าพรุ่งนี้คงจะ มีประกาศนะครับมีประกาศแล้วก็คิดว่าตามไทม์ไลน์ที่ทางกกต.ได้สื่อสารออกมาประชาสัมพันธ์มาระยะต้นๆนั้น ก็ทราบว่าวันที่ 2 กับ 6 พฤศจิกายน 2563 เนี่ยก็จะเป็นวันรับสมัครนะครับทีนี้ เงื่อนไขของกฎหมายเนี่ย ในโพสต์ที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานเนี่ย เมื่อกกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ย พอประกาศพวกเนี่ยก็จะสามารถหาเสียงได้ทันทีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นยังหาเสียงไม่ได้เมื่อประกาศก็ตีว่าตำแหน่งว่างคือเมื่อประกาศแล้วเนี่ยผู้บริหารและสมาชิกของ ท้องอบจ.ในประเทศไทยทั้ง 76 แห่งเนี่ยก็จะพ้น หน้าที่ไปตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนวันอาทิตย์หรือว่า 24.00 น.ของวันจันทร์ที่ 26 นะครับท่านผู้บริหารและก็สมาชิกสภาอบจ.ในประเทศไทยทั้ง 76 แห่งเนี่ยก็จะพ้นหน้าที่ไป เมื่อพ้นหน้าที่ไปเนี่ยก็จะสามารถหาเสียงได้ ทีนี้ทำไมผมต้องรีบมาอัดคลิปวันนี้เพราะเป็นห่วงว่า เมื่อเริ่มหาเสียงเนี่ย ผู้ลงสมัครทั้งหลายเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะทำแผ่นป้าย เตรียมตัวที่จะทำประกาศในการหาเสียงทีนี้ท่านรู้หรือไม่ว่าทั้งแผ่นป้ายและประกาศเนี่ย ต้องทำตาม ระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและข้อห้ามในการหาเสียง 2563 ถ้าท่านทำผิด นะครับหรือไปติดประกาศผิดที่เนี่ย มีปัญหาทันทีฮะ คู่ต่อสู้อาจจะถ่ายภาพไว้บันทึกไว้แล้วก็ไปร้องกกต.ท่านก็จะเหนื่อยแล้วครับทีนี้นะครับอาจจะ ไม่ได้รอถึงวันประกาศรับรองผลนะฮะก็จะมีปัญหาก็ต้องไปแก้ตัวหรือว่าไปชี้แจงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฉะนั้นเหตุการณ์นี้แหละครับหรือเหตุผลดังนี้แหละครับ จึงทำให้ผมต้องรีบมาทำคลิปวันนี้ก่อนกลัวว่าท่านเนี่ยจะรีบ ไปจัดทำแผ่นป้ายไปจัดทำประกาศแล้วก็จะติดในสถานที่ที่ท่านคิดว่าติดได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ที่ติดได้เนี่ยก็ ก็มีเงื่อนไขว่าจะติดได้ที่ไหนบ้าง ซึ่งเป็นครั้งแรกจริงๆฮะไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ฉะนั้นท่านอย่าตกใจฮะท่านติดตามเฟซติดตามคลิป หรือว่าติดตามรายละเอียดที่ผมโพสต์ไปเนี่ยก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง หรือถ้าท่านไม่แน่ใจก็ยินดีรับโทรศัพท์ ยินดีตอบคำถามนะครับ เพราะว่า คนที่สมัครในเขตจังหวัดราชบุรีเนี่ย ก็เป็นที่รู้จักกัน เป็นส่วนใหญ่ฮะกับผมเนี่ยนะก็รู้จักกันเป็นส่วนใหญ่หรือ 8-90% เนี่ยผู้ที่สมัครก็จะรู้จักกัน ก็เป็นพรรคพวกกันเป็นเพื่อนเป็นฝูง ผมก็เป็นห่วงว่ากลัวว่าจะ ผิดเงื่อนไขและจะทำให้มีปัญหา ทีนี้วันนี้ผมก็เลยมาเร่งรัดเรื่องเกี่ยวกับการทำป้ายการทำแผ่นประกาศก่อนว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ ดูตามกันมานะครับสั้นๆนิดนึงนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เตรียมป้ายเตรียมประกาศได้ถูกต้อง คือพอเมื่อประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ยท่านหาเสียงได้ทันที และก็ขณะที่ท่านหาเสียงได้ทันทีเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะตามมาทันที นะครับท่านต้องบันทึกค่าใช้จ่ายว่าท่านใช้อะไรไปบ้างนะครับท่านจะต้องบันทึกค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันแรกที่ท่านหาเสียงนะครับทีนี้ เรื่องการสมัครเนี่ย2-6 พฤศจิกายน 63 เนี่ย ชัดเจนแล้วผมก็อธิบายไปในคลิปก่อนแล้วว่าท่านต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับรูปตุ้งรูปถ่ายก็ชัดเจนแล้ว ทีนี้มาเรื่องการหาเสียง การหาเสียงเนี่ยเราพูดกันแล้วนะครับอย่างไรเรียกว่าการหาเสียงอธิบายแล้วในคลิปก่อนนั้นนะครับ ทีนี้ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปเนี่ย ท่านจะหาเสียงเนี่ยคนที่ช่วยท่านหาเสียงเนี่ยท่านจะต้องแต่งตั้ง ท่านจะต้องแต่งตั้งตามระเบียบกกต.วิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามปี 63 เนี่ยท่านจะต้องแต่งตั้งเขาก่อนถึงจะลงพื้นที่หาเสียงได้แต่งตั้งจากใครอธิบายแล้วคลิปก่อนนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ห้ามแต่งตั้งจากสามีภรรยาหรือบุตรชัดเจนแล้วท่านต้องตั้งเขาก่อนไปตั้งที่ไหนครับจดรายชื่อนามสกุลรายละเอียดนะครับไปแจ้งที่ กกต.ผอ.กกต.จังหวัดนะครับที่สำนักงานกกต.จังหวัดซึ่งตอนนี้ก็ย้ายจากหลังที่ว่าการอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยไปอยู่ที่ หน้าวัดศรีสุริยวงศ์นะครับก็สถานที่กว้างขวางจอดรถก็สะดวกกว่าที่ก่อนเยอะนะครับท่านก็ไปแจ้งเขาซึ่งที่สำนักงานกกต.เนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้ท้ายระเบียบเนี่ยฮะมีแบบฟอร์มท่านจะตั้งได้กี่คนจะรายละเอียดอย่างไรเนี่ยทางกกต.ก็จะสำนักงานกกต.จังหวัดเนี่ยก็จะแนะนำท่านนะครับฉะนั้นหนึ่งนะครับท่านจะหาเสียงเริ่มได้ตั้งแต่ประกาศให้มีการเลือกตั้งแต่ท่านจะต้องแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงก่อน ผู้ที่จะช่วยท่านหาเสียงต้องรับการแต่งตั้งถ้าไม่แต่งตั้งแล้วไปช่วยหาเสียง อาจจะมีปัญหานะครับท่านก็ระวังไว้ หนึ่งเรื่องการแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงนะครับสอง เงินค่าใช้จ่าย เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วตั้งแต่ประกาศให้มีการเลือกตั้ง ค่าใช้จ่ายของท่านรายละเอียดทุกอย่างท่านต้องมีบันทึก และทางกกต.เขาก็มีแบบฟอร์มให้เช่นเดียวกันนะท่านก็ไปขอที่สำนักงานกกต.จังหวัดได้ ค่าใช้จ่ายเนี่ยท่านอย่าลืมนะฮะ มีทั้งรายรับ และรายจ่ายรายรับคืออะไรฮะสมมุติท่านมีทีมงานหรือมีผู้ที่สนับสนุนท่านอยู่แล้วก็ ช่วยเหลือนะอาจจะช่วยเหลือเป็นเงินหรือช่วยเหลือเป็นสิ่งของเป็นสิ่งของคืออะไรเป็นเงินที่ชัดนะเป็นตังมาเท่าโน้นเท่านี้ก็ช่วยท่านในการหาเสียงท่านไปใช้จ่ายแต่ถ้าเป็นสิ่งของคืออะไรเช่นให้รถมาใช้ นะครับให้รถมาใช้ให้กระดานมาทำแผ่นป้ายอย่างเงี้ยท่านก็ต้องตีราคาเป็นเงินตามราคาจริงตามท้องตลาดท่านต้องบันทึกไว้นี่เป็นรายรับนะครับรายจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงรายรับก็คือสิ่งที่พรรคพวกเพื่อนฝูงมาช่วยท่านจะช่วยเป็นเงินหรือจะช่วยเป็นสิ่งของท่านก็ต้องเตรียมไว้ เรื่องค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเนี่ยผมเคยลงไปในโพสต์ก่อนๆแล้ว ผู้สมัครนายกเนี่ยนายกอบจเนี่ย มีค่าใช้จ่ายใช้ได้ไม่เกิน6ล้าน ไม่เกิน6ล้านบาทส่วนสมาชิกอบจเนี่ยใช้ได้ไม่เกิน 200,000 ไม่เกิน 200,000 บาทเพราะว่านายกเนี่ยใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งแต่ว่าสมาชิกเนี่ยเขตแคบลงหน่อยหนึ่งนะครับบางอำเภอก็มีคนเดียวก็มีนะครับแต่บางอำเภอก็มีถึง 6-7 คนเช่นอำเภอเมืองเป็นต้นนะครับท่านจะใช้จ่ายได้ไม่เกิน 200,000 นะครับทีนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยท่านต้องลงบัญชีไว้ทั้งรายรับรายจ่ายที่ผมแจ้งท่านแล้ว แล้วท่านก็ต้องเอาไปรายงาน ไปชี้แจงต่อกกต.จังหวัดหรือผอ.กกต.จังหวัด หลังจากวันเลือกตั้งภายใน 90 วันนะครับนับจากวันเลือกตั้งไปภายใน 90 วันถ้าท่านไม่ชี้แจง ปัญหาเกิดแน่นอนฮะนะครับกกต.เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาใครไม่รายงานไม่ชี้แจงเขาต้องตามทุกคนนะครับไม่ว่าท่านจะได้รับเลือกหรือไม่ได้รับเลือกสมัยแรกๆนะฮะที่เราทำกันสมัยแรกๆเนี่ยบางคนไม่ได้รับเลือกก็ไม่ไปชี้แจงบอกฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ได้รับเลือกตั้งฉันไม่ไปรายงานสุดท้ายโดนตามตัวฮะเพราะว่าเขาเขียนว่าผู้สมัครไม่ได้เขียนว่าผู้ได้รับเลือกตั้งนะผู้สมัครทุกคนจะต้องชี้แจงค่าใช้จ่ายอันนี้ท่านก็เริ่มทำบัญชีไว้ทีนี้การชี้แจงค่าใช้จ่ายเนี่ยเริ่มตั้งแต่1ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ผมพูดเมื่อกี้นี้2ต้องภายในกำหนดก็คือ90วันนับจากวันเลือกตั้ง3ต้องไม่เป็นเท็จ นะฮะไม่เป็นเท็จไม่เป็นเท็จเนี่ย อันตรายฮะอันตรายไงฮะบางทีท่านไม่รู้ ท่านไม่รู้เช่นตอนนี้มีการช่วยหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อนของเราไปช่วยเราทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเราไม่รู้หรือเราไม่เอามารวมเป็นค่าใช้จ่ายด้วย ฝ่ายตรงข้ามไปสอยเราบอกว่ามีค่าใช้จ่ายตรงนี้ท่านไม่เอามาชี้แจงก็จะมีปัญหาฉะนั้นตรงนี้ระวังนะฮะ ต้องไม่เป็นเท็จหรือว่ารถค่าใช้จ่ายเช่ารถหาเสียงเนี่ยถ้าวันละ500แต่ท่านไปลงวันละ300เป็นเท็จละฉะนั้นต้องระวังนะครับ1ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนด2ต้องภายในกำหนดเวลา3ต้องไม่เป็นเท็จทีนี้ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งในคลิปนี้ครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมต้องมารีบ มาชี้แจงให้ท่านฟังเนี่ยเรื่องการจัดทำแผ่นป้ายจัดทำประกาศในการหาเสียง เราเคยประกาศกันตึงๆเลยครับมีเงินเท่าไหร่ก็ถมเข้าไปติดกันทุกถนนทุกซอกทุกซอกทุกซอย แต่วันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้แล้วนะครับท่านจะมีเงินมีทองมหาศาลจัดทำป้ายมีคนที่ให้การสนับสนุนจัดทำป้ายให้ท่านฟรีๆแล้วแต่ไม่ได้แล้วนะครับป้ายเนี่ยท่านฟังทางนี้นะฮะ ขนาดของป้าย ขนาดของประกาศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประกาศคำว่าประกาศก็คือเป็นแผ่นกระดาษเป็นวัสดุอะไรก็ได้นะครับที่สามารถบันทึกรายละเอียดการหาเสียงนี้นะครับ ประกาศเนี่ยกว้างไม่เกิน30เซนติเมตร ยาวไม่เกิน42เซนติเมตร เห็นไหมฮะกว้างไม่เกิน30เซนติเมตร ขออภัย กว้างไม่เกิน30เซนติเมตรยาวไม่เกิน42เซนติเมตรนี่คือประกาศนะฮะแล้วทำได้กี่แผ่นเดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวตามต่อฮะแล้วก็แผ่นป้ายคือความกว้างไม่เกินเมตร30ความยาวไม่เกิน2เมตร44เซนติเมตร นี่คือแผ่นป้ายก็คือไม่อัดนะฮะไม่เกินนะฮะกฎหมายใช้คำว่าไม่เกิน เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีผู้สมัครสจท่านหนึ่งนะครับในเขตจังหวัดราชบุรีเนี่ยโทรมาถามผม ทำเหมือนกับนามบัตรอย่างเงี้ยฮะเป็นปึกเลยฮะพิมพ์มาเป็นร้อยเลยฮะแล้วถามว่าเขาจะแจกได้ไหมผมก็อธิบายให้ฟังว่าเรื่องของแผ่นป้ายเนี่ยแล้วเรื่องของประกาศเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้นะครับท่านไปดูให้ดีนะครับทำได้จำนวนกี่แผ่นคือเมื่อก่อนเนี่ยเราพิมพ์นามบัตรพิมพ์แผ่นพับใบปลิวมาก็เดินไปตามหมู่บ้านก็แจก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 ไม่อั้นฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฮะท่านฟังใหม่นะฮะประกาศเนี่ยกว้างไม่เกิน30เซนยาวไม่เกิน42เซนป้ายนะครับกว้างไม่เกินเมตร30ยาวไม่เกิน2เมตร44ทีนี้จำนวนเนี่ย ประกาศเนี่ยที่บอกเมตร30 2เมตร30กับขออภัย30เซนติเมตรกับ42เซนติเมตรเนี่ยทำได้ไม่เกิน5เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้ง เห็นไหมฮะ ประกาศเนี่ยกว้างเมตร30ยาวไม่เกิน42ขออภัยแหมหลุดหลายรอบประกาศเนี่ยกว้างไม่เกิน30เซนติเมตร ยาวไม่เกิน42เซนติเมตร นะฮะประกาศนะฮะ ก็ประมาณ A4 A3 ประมาณนี้ฮะ ทำได้ไม่เกิน5เท่าของหน่วยเลือกตั้ง นะฮะแล้วก็สถานที่แล้วก็แผ่นป้ายกว้างไม่เกินเมตร30เมตร30เซน นะครับ แล้วก็ความยาวไม่เกิน2เมตร44เซน ทำได้ไม่เกิน3เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งในเขตของท่าน ชัดไหมครับ นะครับทีนี้สมมุติให้ฟังได้เข้าใจง่ายๆสมมุติว่าท่านสมัครอบตสมาชิกอบตเนี่ยอบตเนี่ยใช้หมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งในเขตหมู่บ้านนี้มีหน่วยเดียวถูกไหมฮะในเขตหมู่บ้านมีหน่วยเดียวฉะนั้น ประกาศเนี่ยทำได้ไม่เกิน5เท่าของหน่วยเลือกตั้งก็ทำได้ไม่เกิน5แผ่น นะฮะ แผ่นป้ายที่ขนาดไม้อัดนี่นะฮะ กว้างไม่เกินเมตร30ยาวไม่เกิน2เมตร44เนี่ยทำได้ไม่เกิน3เท่าก็คือไม่เกิน3แผ่นถูกไหมครับและประเด็นสำคัญอีกประเด็นนึงครับ สถานที่ติดประกาศ ท่านจะต้องไปติดในสถานที่ที่กกต.ท้องถิ่นเขากำหนด นะครับถ้าท่านไปติดนอกสถานที่ที่เขากำหนดมีความผิดฮะมีปัญหาระวังคู่ต่อสู้เนี่ยจะ ไปถ่ายรูปแล้วก็จะมาสอยท่านนะครับรายละเอียดเยอะมากโอเคครับไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะแล้วก็ผมปล่อยคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวท่านฟังแล้วจะหงุดหงิดหรือจะรำคาญตอนนี้ก็13นาทีกว่าแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าให้ท่านระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับเริ่มจับแล้วทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้นะครับการหาเสียงเริ่มหาเสียงได้ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมานะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปหลังเที่ยงคืนแล้วก็สถานที่ติดประกาศแผ่นป้ายติดได้ที่ไหนบ้างขนาดนะครับขนาดของประกาศกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ขนาดของแผ่นป้ายกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ทำได้กี่แผ่นนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็สถานที่ติดประกาศนะครับติดได้ที่ไหนบ้างต้องเป็นสถานที่ที่กกต.ท้องถิ่นเขากำหนดให้ติดประกาศเท่านั้นนะครับไม่เช่นนั้นจะผิดระเบียบวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามครับและมีบทกำหนดโทษลงไว้ด้วยครับรายละเอียดอื่นๆถ้ายังสงสัยอย่างไรยินดีตอบคำถามทางโทรศัพท์ครับโทรมาครับถ้าไม่มีก็ไปถามหลายๆท่านฮะเบอร์ของผมนี่มีทั้งจังหวัดราชบุรีหลายๆท่านโดยเฉพาะทุกท่านที่ติดตามเรื่องการเลือกตั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเบอร์ของผมแล้วก็ ตอนที่ผมไปบรรยายส่วนใหญ่ก็ผู้ที่ฟังบรรยายก็จะขอเบอร์ไว้หลายท่านที่ฟังผมบรรยายก็จะมีเบอร์ผมอยู่ถ้าสงสัยก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับขอบคุณมากครับวันนี้ใช้เวลายาวมากเกินไปแล้วนะครับ14นาทีกว่าๆ14นาทีครึ่งนะครับก็เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายละเอียดการหาเสียงการพูดจาอาจจะไม่เรียบร้อยหรือว่าจะหลุด ผมไม่ใช่นักพูดมืออาชีพฮะวันนี้ก็มาเป็นนักพูดจำเป็นอัดคลิปเพื่อสื่อสารให้ท่านจะได้ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดกฎหมายเป็นห่วงทุกท่านจริงๆครับพวกเราก็เป็นพรรคพวกกันทั้งจังหวัดแหละครับนะครับผมก็เป็นบุคคลที่ทำงานอยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีหลายอำเภอนะครับพรรคพวกก็หลายอำเภอหลายพื้นที่ก็เป็นห่วงทุกท่านที่สมัครก็อยากจะฝากสิ่งดีๆนี้ไปศึกษาและทำความเข้าใจและถ้าให้ดีนะครับท่านครับช่วยกันแชร์ไปให้พรรคพวกเพื่อนฝูงเราด้วยนะครับแชร์ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงเราได้ฟังได้รู้ด้วยจะได้ไม่ต้องผิดระเบียบผิดกฎหมายพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับผม